บินตาม คนอยากถ่ายรูปใกล้เอาขนมไปให้ เพื่อให้มันโฉบมากิน และจะได้ถ่ายรูปใกล้ๆ นกพวกนี้ก็เหมือนรู้ครับนะครับนะก็เข้ามา แต่ผิดกฎหมายนะครับ ผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็มันทำให้วงจรชีวิตของนกพวกนี้มันเปลี่ยนไปนะครับ เหมือนแบบบางที่ที่บอกว่าอุทยานแห่งชาติหลาย ๆ ที่นะ มันจะมีพวกนกตามธรรมชาติ หรือพวกสัตว์ตามธรรมชาตินะนกบางตัวตอนนี้มันหากินไม่เป็น มันก็จะมาคอยกินขนมปังนะแต่ช่วงไม่มีขนมปัง ช่วงไม่มีทัวร์มา มันตาย มันกินไม่ได้ หรือบางครั้งกินเนี่ยนะครับ พอขนมปังพวกนี้มันกินเสร็จปุ๊บ แล้วมันไปกินน้ำแล้วมันพอง คือมันกินมันกินมันกินเรื่อยๆ มันไม่รู้นะแต่พอมันกินกินน้ำตามเนี่ย มันอืดมาทำให้นกมันไม่สบายนะทำให้นกคือช่วงนี้มันมันมีพวกเหตุการณ์อย่างเงี้ยเยอะนะคือเข้าใจครับว่าบางครั้งเนี่ยนะครับ อยากได้ภาพสวยนะครับนะแต่บางทีก็ต้องเข้าใจในเรื่องของเอ่อธรรมชาติด้วยนะครับนะอันนี้ขอความร่วมมือนะครับ ขอความร่วมมือแล้วก็ถ้าเกิดสมมติเราทำนะแล้วเกิดสมมุติว่าเจ้าหน้าที่นะครับเขาถ่ายรูปเราแล้วมาปรับอันนี้ ก็ต้องว่ากันตามนั้นนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับนะเพราะว่าตามกฎนะครับนะตามกฎนะครับนะอันนี้เลยต้อง